นี่ครับชุดนี้ครับแจ่มทุกองค์บอกเลยมีหลวงพ่อกวยนะครับ1 2 3เป็นพิมพ์โบราณหายากหมดเลยเนี่ย เด็ดทุกองค์ครับบอกเลยและอันนี้นะพ่อมุ้ยนะครับเนื้องานะแบบโคตรฉ่ำแล้วก็มี หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับลงทองกรรมการแล้วก็มีวัดปราสาท2องค์เนาะนี่ จัดให้นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละองค์ละกัน องค์แรกครับเป็นขุนแผนหลังยันกุมารนะครับลงรักลงชาติอย่างดีนะครับบอกเลยว่าส่วนใหญ่เจอลงรักน้ำเกี้ยงแค่นั้นแหละองค์นี้ลงรักน้ำเกี้ยงด้วยไม่พอลงรักดำแล้วลงทอด้วย นะลงทองแบบนี้นะครับบอกเลยว่าหายากมากนะครับแบบนี้ แล้วพระองค์นี้มีหน้ามีตานะครับพระสวยเลยดูดิ มีหน้ามีตานะครับที่สวยมากๆนะครับเป็นยุคต้นหลวงพ่อกวยปี 2500 นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมแล้วก็หายากนะครับในพวกพิมพ์ยุคต้นหลวงพ่อนะครับ อ่ะสร้างน้อยไม่เยอะนะครับมีหมุนเวียนน้อยเอาแค่ 3,000 กว่าพอ นี่หายากนะครับบอกเลยทีเด็ดหรืออยากประมงก็รอในไลฟ์นะครับคืนนี้นี่ องค์ต่อไปครับนี่พระคงครับพิมพ์ใหญ่ปกติแล้วอาจจะเป็นตุ้มๆแค่3อันใช่ไหมอันนี้พิมพ์ใหญ่ครับหายากจะเป็นปกโพแบบมีโพเยอะหายากนะครับอันนี้เป็นพระคงนะครับยุคต้นปี 2500หลวงพ่อกวยนะครับแท้ดูง่ายและเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยเจอครับใครอยากได้นะ รีบทักเลยเอาไม่ถึง 2,500 นะเอาไวๆเลยเอาพันกว่าพออะเอาไม่ถึง 2,500 นะครับบอกเลย สวยแบบนี้ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยววันว่าจะลุยประมงวันนี้เลยน่าจะไปเลยนะเห็นคลิปปุ๊บต้องรีบทักนะชุดนี้นะครับองค์ที่สองครับเป็นพรมสี่หน้างาแกะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหายากนะบอกเลย นี่องค์นี้นะครับก็ถ้าแบ่งแรงๆต้องมี 6,000 อยู่แล้วครับ นี่อันนี้นะครับก็ เป็น แบบคือสี่ด้านนะครับนี่เป็นสี่ด้านนะครับแม่นางกวักนี่ นะ ขุนแผนอันนี้สมเด็จนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จท่านซ้ำชั้นนี่ นี่คือพระแท้ดูง่ายนะเราดูดิโคตรฉ่ำอ่ะผมบอกให้อยากให้ดูนะแบบ คือเป็นงาแบบชิ้นเลยอ่ะไม่ใช่เจอง่ายนะเราช่ำๆแบบนี้นะแท้สวยนะครับใครก็ทักละกันอันนี้ นี่ครับพระสันพิมพ์โบราณผมกะรวมให้ครบ4พิมพ์นะเป็นชุดพิมพ์โบราณนะครับนี่ได้มาแล้วพิมพ์นี้พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับสั่นข้างเม็ดนะครับแล้วได้เนื้อปิ้นๆแบบนี้ตรงหนังสือเลยนะ เนื้อปิ้นๆแบบนี้ตรงหนังสือเลยนะหายากมากบอกเลย นี่นะครับก็ผมรวมครบ4พิมพ์แล้ววันนี้นะครับว่าจะลุยในไลฟ์นะครับ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับที่บ้านฟ้านะครับใครเห็นคลิปต้องรีบมาหรือถ้าสนใจต้องรีบทักนะเพราะว่าพาผมไปไวจริงๆชุดก่อนที่ลงนี่ส่วนใหญ่ไปหมดแล้วนะ อ่ะโอเคใครสนใจนะครับ รีบทักแล้วกันนี่ทีเด็ดอีกชิ้นครับคือเป็นคำข้าวมหาลาภรุ่น2หลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงแท้ทันท่านนะ และอันนี้ได้ทาทองกรรมการครับ สวยนะมีน้ำมีตานะครับลงทอแบบนี้มันแจกกรรมการด้วยพี่น่าจะอยู่แล้วครับ อ่ะ ก็ไม่แรงครับเอาพันกว่าพอนี่ และ2องค์สุดท้ายครับนี่เป็นคะแนนวัดปราสาทบุญยวาสปี06นะครับคือพิมพ์เดียวกับปู่นาคเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อวัดปราสาทครับ นี่พิมพ์เดียวกันแหละแต่วัดปราสาทเนื้อจะเป็นเนื้อขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะ อ่อนๆมีมวลสารข้างในนะครับนี่ นี่นะครับ อ่ะใครอยากได้วัดปราสาทพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์คะแนนเลยนะ ซึ่งแบ่งไม่แรงนะครับ วัดปราสาทก็ต้องมี2,000อยู่แล้ว อันนี้เอาไวๆเอาองค์ละพันกว่าพอนะใครชอบรีบทักกันนะพี่ อย่าช้านะครับ อย่าช้านะครับพันนิดๆพอไม่แรงไม่แรงบอกเลยอ่ะแต่ถ้าใครอยากยกคู่นะครับพระสวยทั้งคู่นะ เอาไวๆเอา1,700พอ เออ โคตรคุ้มครับ1,700พระสวยกิฟขนาดนี้นะพี่ๆใครสนใจรีบทักข้อความนะพี่ๆชุดนี้นะครับ บอกเลยมาไวไปไวเสมอครับ ตังค์ไทยบน FC หาของดีมาให้แล้วครับพี่ๆฝากกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวมีพระมาใหม่เรื่อยๆให้เยอะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ